กลับมาติดตามความเคลื่อนไหวในภูมิภาคกันต่อนะครับควันหลงเหตุปะทะกันระหว่างทหารกับผู้ก่อการร้ายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับวันนี้โฆษกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าชี้แจงเหตุปะทะจนทำให้กลุ่มผู้ก่อกวนก่อความไม่สงบเสียชีวิตโดยยืนยันว่าทำตามขั้นตอนและใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักครับ พันเอกปราโมทพรหมอินทร์โฆษกอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้กล่าวถึงเหตุการณ์เจ้าหน้าที่สนธิกำลังสามฝ่ายปะทะกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงที่โรงเรียนปนยุวอิสลามมูลนิธิบ้านน้ำใสตำบลลุโบยิไรอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีจนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสามรายครับยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ได้ใช้ความพยายามในการปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนการใช้กำลังด้วยการประสานผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นเข้าช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อมเป็นเวลาหลายชั่วโมงแต่ผู้ก่อเหตุกลับใช้ระเบิดสังหาร <coughs> ขอไปครับแต่ผู้ก่อเหตุรุนแรงใช้ระเบิดสังหารขว้างใส่พร้อมกับใช้อาวุธปืนสงครามยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่จึงเกิดการปะทะกันจนนำไปสู่ความสูญเสียซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปชี้แจงสร้างความเข้าใจกับญาติและพี่น้องประชาชนถึงเหตุผลและความจำเป็นในการปฏิบัติการดังกล่าวพร้อมทั้งจะทำการช่วยเหลือเยียวยาตามความเหมาะสมต่อไปครับ ไปดูเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะลากันบ้างนะครับคนร้ายเผารถจักรยานยนต์ของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอยะหาแต่เบื้องต้นนั้นเจ้าหน้าที่ยังไม่ยืนยันว่าเป็นการก่อความไม่สงบครับ ร้อยตำรวจโทสว่างมาลัยหัวหน้าชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดตำรวจภูธรจังหวัดยะลาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยะหาเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสิบยะลาเดินทางตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในสวนยางบ้านซีเซนายหมู่ที่ห้าตำบลบาโลอำเภอยะหาจังหวัดยะลาหลังได้รับแจ้งจากนายหามายะลาอยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับสาม หมู่ที่สี่ตำบลบูดีอำเภอเมืองจังหวัดยะลาว่ามีคนร้ายเผารถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave ไอ หนึ่งสองห้า หมายเลขทะเบียนกไก่สบฤษีพพานหนึ่งหนึ่งหกยะลาของตนเองได้รับความเสียหายจำนวนหนึ่งคันในที่เกิดเหตุบริเวณขนำภายในสวนยางนะครับเจ้าหน้าที่พบรถจักรยานยนต์ถูกเผาได้รับความเสียหายจากการตรวจสอบโดยรอบไม่พบสิ่งผิดปกติและไม่พบวัตถุพยานจากการสอบสวนนายหามะเจ้าของรถทราบว่านายหามะมีอาชีพรับจ้างกรีดยางครับอยู่ที่สวนยางแห่งนี้ซึ่งเป็นของนายหามะกาสามานานเจ็ดปีช่วงที่มากรีดยางก็จะขับรถจักรยานยนต์จากตำบลบุดีมาพักอาศัยอยู่กับภรรยาเมื่อกลับมาที่พักก็พบว่ารถโดนเผาได้รับความเสียหายทั้งคันส่วนสาเหตุขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่หรือว่าเรื่องส่วนตัวโดยเบื้องต้นนายหามะ ก็ยืนยันนะครับว่าช่วงที่มารับจ้างกรีดยางเจ็ดปีไม่เคยมีปัญหากับใครครับ ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเรื่องของการโซนนิ่งการจุดโคมลอยโคมควันนะครับโดยนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็เร่งจัดทำแผนที่กำหนดพื้นที่โซนนิ่งพื้นที่ควบคุมและเฝ้าระวังเป็นพิเศษบริเวณโดยรอบสนามบินเพื่อใช้ประกอบการจัดทำประกาศขอความร่วมมือประชาชนห้ามปล่อยโคมลอยโคมควันโดยจะประสานงานกับอัยการจังหวัดเชียงใหม่ออกประกาศทางจังหวัดให้อุตสาหกรรมร่วมกับสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมควบคุมมาตรฐานการผลิตกำหนดขนาดประเภทและการใช้วัสดุให้เกิดอันตรายน้อยที่สุดโดยมีการกำหนดพื้นที่โซนนิ่งสองจุดครับได้แก่พื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่อันตรายและพื้นที่สีเหลืองสามารถปล่อยโคมได้ในเทศกาลวันลอยกระทงและปีใหม่ หากนอกเหนือจากเทศกาลในพื้นที่โซนนิ่งมีการสั่งห้ามโดยเด็ดขาดนะครับโดยกำหนดมาตรการพื้นที่โซนนิ่งมีสามกลุ่มครับคือกลุ่มบุคคลผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาและหน่วยงานทุกภาคส่วนจะมีการประชุมสัมมนาชี้แจงให้ความรู้และทำความเข้าใจแก่คนในชุมชนกลุ่มผู้ประกอบการการท่องเที่ยวและโรงแรมที่พักสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆจะช่วยกันชี้แจงทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวโดยแจ้งวันเวลาสถานที่ในการปล่อยโคมลอยซึ่งทางท่าอากาศยานจะสามารถควบคุมสายการบินทำการหยุดหรือว่าเปลี่ยนเส้นทางบินและกลุ่มสำนักวัฒนธรรม สำนักพุทธและวัฒนธรรมจังหวัดนะครับจะทำความเข้าใจร่วมกับเจ้าอาวาสวัดให้มีการระบุเวลาในการปล่อยโคมลอยหากมีการจัดกิจกรรมหรือการประกอบศาสนกิจต่างๆครับ ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านครับเป็นการชนประสานงานระหว่างรถยนต์กับผู้โดยกับรถโดยสารส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายติดตามรายละเอียดในช่วงของข่าวทั่วไทยนะครับไปเริ่มกันที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากกันก่อนครับมีฝนตกต่อเนื่องทำให้ท่าอากาศยานแม่สอดต้องยกเลิกเที่ยวบินทั้งสองสายการบินคือนกแอร์และการแอร์ครับเพราะประสบกับสภาพอากาศที่เลวร้ายโดยยกเลิกเที่ยวบินไปกลับกรุงเทพแม่สอดแปดเที่ยวบินขณะที่สายการบินการแอร์ได้รับการยืนยันอย่างไม่เป็นทางการว่าจะต้องยกเลิกเที่ยวบินแน่นอนท่ามกลางความสงสัยของผู้โดยสารที่ใช้บริการครับโดยมีผู้โดยสารโดยนับร้อยตกค้างมาตั้งแต่เช้าและส่วนใหญ่ต่างไม่พอใจเนื่องจากเกิดการนัดหมายแล้วผิดเวลานะครับที่จังหวัดตรังครับเกิดเหตุสามีภรรยาทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งสองคนเหตุเกิดที่บ้านเช่าไม่มีเลขที่ตั้งอยู่บนถนนโคกขันตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองผู้บาดเจ็บทั้งสองคนถูกพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลครับจากการสอบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บคือนายปราโมทอุดมศิลป์อายุ ยี่สิบสี่ ปีส่วนภรรยาคือนางสาวปียนุชสิทธิชัยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเกิดความหึงหวงครับที่สามีไปมีผู้หญิงอื่นจึงใช้น้ำกรดและมีดที่เตรียมไว้จะเข้าทำร้ายแต่มีการยื้อแย่งจนได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งสองคนเบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหาใดๆนะครับเนื่องจากว่าให้ปากคำไม่ตรงกันต่างฝ่ายต่างอ้างว่าถูกทำร้ายก่อนจึงป้องกันตัวตำรวจจึงจะรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำผู้เสียหายทั้งสองอีกครั้งนะครับ ไปที่จังหวัดน่านครับเกิดอุบัติเหตุรถปิกอัพชนประสานงากับรถโดยสารสองแถวมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายบริเวณถนนสายน่านท่าวังผาโค้งบ้านหาดปลาแห้งนะครับตำบลหมอบ่ออำเภอเมืองจังหวัดน่านที่เกิดเหตุซึ่งเป็นโค้งลงเขาประกอบกับช่วงเวลาดังกล่าวมีฝนตกหนักถนนลื่นทำให้รถปิกอัพเลขทะเบียนผอพึ่งกไก่สี่เจ็ดเจ็ดแปดชนประสานงากับรถสองแถวโดยสารสายน่านปัวหมายเลขทะเบียน สิบ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ จังหวัดน่านสภาพหน้ารถพังยับเยินครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บเจ็ดรายเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวคนเจ็บทั้งหมดส่งโรงพยาบาลน่านและเสียชีวิตในเวลาต่อมาหนึ่งรายขณะนำส่งโรงพยาบาลคือนางประดิษฐ์ปานวังอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีเจ้าหน้าที่ก็จะทำการสอบปากคำคนขับและผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างละเอียดเพื่อสรุปสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไปครับ พักกันก่อนอีกสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศและข่าวกีฬาครับ